ก็คือสภาพนี้พี่บรรจงว่าเป็นที่น่าพอใจอยู่
ครับผม
กับการใช้ปุ๋ย ช่วงชุดทำใบเนี่ยไม่เกินสี่กิโลครึ่ง
ครับ
อ๋อ
แต่พูดกันหลักจริงอะถ้าเราไม่ใส่ก็ได้แต่นี้ว่าเราต้องการให้มัน เร็วหน่อย คือต้องการใบเมื่อชุดนี้พอใบเพสลัดแก่ปุ๊บ
อืม
มันก็อั้นอยู่ไหมเราก็ใส่ปุ๋ยปุ๊บมันก็รัดใหม่ชุดหนึ่ง
โอ้ แล้ว
มันก็เตรียมใบมาอีกชุดหนึ่งได้
กล้องเดินไปข้างหลังนิดนึงต้นนู้นเลยต้นนู้นเลย
ใช่ฮะโอ้โหบาแบบว่ากิ่งอ่อนเลย
ต้นนู้นคืออะไรพี่ ไปดูดิ กล้อง
<laughs> ใบนี่โอ้โหเยอะจังเลยใบเยอะมาก
ต้นจะหักหรือเปล่า
<laughs> กิ่งนี่อ่อนเลยธรรมดาไม่ถ่ายใบนี่ไม่ไหวต้องถ่ายใบออก
ไหนเราไปเดินแดดโดนแดดนิดนึงปะ มันคืออะไรเนี่ยต้นเนี้ย
ใบมาแบบ
โอ้โห
ร่างการเลย
แต่อ้อต้นนี้มันยังไม่ได้ตัดหญ้าเรียบร้อยเนี่ย
ยังฮะยังไม่เสร็จฮะคน
เรายืนห่างๆก็ได้
พอดีคนงานไม่ว่างฮะคนงานไม่ว่างเลยก็เลยไม่ไม่
ก็เราดูแลหลายสวนเกินเนี่ย
<laughs> คนงานไม่ว่างฮะ
โหอะไรเนี่ย
บางใบโอ้มาห้อย
กิ่งห้อยกิ่งจะหักเอาอะ
ใช่ฮะ มาเยอะมาก ธรรมดาเจ้าบาไม่กี่ใบนะมาทั้ง เต็มเลย มาทั้งใบโอ้โห
เนี่ยข้างล่างมันห้อยแล้วพี่มัน
ใช่ฮะมันอ่อนไงมันมันรับ
แล้วหูข้างก็ออก
รับน้ำหนักมากไง
อยู่ดิ โอ้แล้วแล้วแล้วต้นอายุเยอะที่ป่วยๆนี่มาหมดเลยเหรอ
มาหมดครับมาใบแบบมามากเลยอะใบ
กล้องช่วยซูมหน่อยเราเราไม่เดินเข้าไปหรอกแต่ว่าซูมให้เห็นนิดนึงว่า คือง่ายมาทั้งแปลง
มาทั้งแปลงฮะมาทั้งแปลงเลยมาไม่ว่าไม่ว่าต้นไหน ว่าเล็กหรือใหญ่
อันไหนบอกจะไม่ค่อยเอาไว้แล้วต้นที่มันมีปัญหาทำไม
ก็ที่แรกก็จะเอาเลื่อยโคนแล้วพอเราเราใส่ไปแล้วมันมันดีขึ้นไง อันเนี้ยผมใส่โปรเอ่อเอ่อโปรแคปไปเนี่ย
เออ
แล้วก็สิบสองสิบสองคำสามสิงใหญ่
อืม
จะยังไม่ได้เหวี่ยงโปรแคลเนี่ยแต่ล็อกนี้เหวี่ยงไปแล้วเนี่ยแต่ล็อกนี้ยังไม่เหวี่ยง
อ่าล็อกนี้ยังไม่ได้เหวี่ยงที่มีหัวน้ำ
ยัง ยังฮะยัง
นี่มันลั่นมาเลยนะ
ครับมันมันพับพับไปเลยผมนึกว่า ไม่ไหวแล้วผมจะตัดทิ้งไง
นึกว่าจะได้เรื่อยอะ
ใช่ใจเรื่อยๆไง
สงสัยจะเอาไว้
อันเนี้ยผมเอาไว้ให้เขาดูว่า มันหายได้ไหม อยากให้ เอฟ ซี ดูไงว่า
อ๋อ เอฟซี อ่ะ ต้นเนี้ยนะครับปกติอะเตรียมเลื่อยแล้ว
ใช่ฮะผมจะเอาคอนแล้วไงนี่ว่าเราจะรู้ว่าของเราดีไหมดีจริงไหมไง
เออ
ทำให้เขาดู จะได้จะได้มีครูไงเขาจะได้รู้เออเราทำจริง
อืม
หายจริง
คือแนวทางของเราก็คือในการฟื้นต้นเนาะ
ใช่ในการฟื้นต้น
เน้นเน้นทำดินเป็นหลัก
ใช่ครับ
ปรับปรุงดินให้ดีให้เขาสามารถดูดธาตุแคลเซียมไปใช้ได้เพื่อขยายผนังเซลล์ของเขา นะครับเพราะว่าท่อน้ำท่ออาหารอันเก่าเนี่ยมันไปหมดนะ
ใช่ให้มัน
มันเปื่อยหมดแล้ว
คือสิ่งนี้มันมันเป็นมัน มันน้ำออกไหมเป็นแผล
อืมอืม
มันก็ท่อน้ำเลี้ยงก็ไม่ไม่เดินละ
อ
อ่ามันืก็ต้องต้องมาซ่อมใหม่
ม ก็เดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวเราค่อยติดตามแล้วกันในการฟื้นต้นเพราะมันมันดูสภาพเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันฮะ
ขาวๆไปเปื่อยเนี่ย เอฟ ซี นะครับ
แต่ใบมาตึบ
ใบมาตึบแต่เราไปดูแปลงนี้ก่อน แปลงที่หลายคนอยากเข้ามาดู
ครับผม
ว่าพี่บรรจงเนี่ยไปแนะนำเพื่อนไปเรื่อยเลยนะ
ครับ
ใช้นี้ใช้นี้ใช้นี้แล้วใบจะสวย
ครับ
<laughs> เขาเลยแอบมาดูแปลงแก
<laughs> มาดูหน้างานจริงไหม
แล้วเขามาดูเขาเป็นไงพี่
เขาว่าถูกใจเลยครับถูกใจเลยเขาว่ามาอย่างนี้ต้องสั่งเลยครับสั่งเลยครับต้องสั่งแล้ว
ทำมาแล้วไม่มีใบทำไง
รีบหลบผมไม่อยู่บ้านนะต้องรีบหลบก่อน
อ่ะกล้องเราเดินนิดนึงเดี๋ยวจะข้ามล็อกไปตรงอ่าหญ้าล็อกเดี๋ยวเราก็ข้ามไปนะเพื่อให้ เอฟ ซี เห็น ว่ามันออกทุกตัวโอ้โห กล้องช่วยซูมไปล็อกนู้นก่อน
มองเถอะโอ้โหใบ
โอ้โห
ใบมานี่ไม่ต้องคุยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราหาช่องข้ามไปตรงนู้นนะ เอฟ ซี นะ แต่นี่คือถือว่าอลังการพอสมควรนะพี่นะ
จะให้ใบมามาทีเดียวไง แต่นี่ก็มีขัดขัดวิ่นนิดหน่อยเพราะว่าโดนหนอนกิน
อืมอืม
ฝนตกทุกวันแล้วก็คนงานไม่ว่างเลยก็ไม่ได้ไม่ได้พ่น
อ่ะเราเรามุดนิดนึง มุดตรงนี้ ข้ามล็อกหน่อย
เดี๋ยวหาถ่ายต้นเดิมต้นนี้ยังไม่ตัดหญ้าก็เหมือนกันรัดเหมือนกันใบมา
น่ะ มีอีก สามสี่ล็อก เอฟซี
ใช่สามตีล็อกฮะ
แต่เราส่องเอา ต้นนี้ก็มาแล้วก็ต้นนี้จะมาแล้วก็แก่เร็วกว่า
ใช่ฮะ
นิดนึง โหแต่ให้ดูใบ โอ้ my god
ใบใหญ่ เราสังเกตได้เลยว่าถ้าแดดส่งไม่ถึงพื้นเนี่ยแสดงว่าใบหนามาก
ใบหนามาก
ใช่ คืออาหารเขาเยอะแล้วก็ใบ
โอ้
ได้มากทีเดียว ก็เนี่ยตอนนี้เราเนี่ยตอนนี้ผมไป ยี่สิบลูกเนี่ยคุณกวินด้วยยังฟื้นเหมือนเดิมเลยฮะ เนี่ยยี่สิบลูกอ่ะ
ต้นนี้ที่หายป่วยแล้วเอาลูกเลย
อ่าผมเอาเอายี่สิบลูกเนี่ย
ยี่สิบลูกเหรอ
ครับยี่สิบลูกตัดไปแล้ว
ก็ก็ไม่ดูโทรมนะ
ไม่ไม่ไม่ดูโซมดีเหมือนเดิม
เพราะใบนี่ใบใหม่มาก็ใหญ่อยู่พี่
ใช่ฮะมาหมดละมันมาหมด
อ๋ออารมณ์เหมือนกันนี่หนอนกินเนี่ย
ใช่หนอนแก้พ่นยาไม่ทันฝนตก
นี่
ก็ไม่ได้
หนอนกินเหมือนกันมัวแต่ไปพ่นแปลงอื่น
วันนี้จะไปทำ
เอฟ ซี ข้างหลังเหมือนกันหมดเลยนะ
เหมือนกันหมดครับ
ไม่ใช่ต้นเดียวกันนะแต่อารมณ์เหมือนกันเนี่ยหันกล้องมาเนี่ยเหมือนกันเลย
เหมือนกันครับ
โอ้ยพี่กิ่งมันจะหักป่ะมันเริ่มย้อยถึงพื้นไหม
มัน ย้อนให้มันผมจะต้องขีบปลายหน่อยไงมันต่ำ
เอ้ยนี่เราอยู่สวน ทองผาภูมิหรือเปล่าเนี่ย
มันเนี่ยมอง
<laughs> อารมณ์
กิ่งอ่อนเหมือนเนี่ยอ่อนอยู่ก็ดีแล้ว
อารมณ์ใบเหมือนกันเลย
ธรรมดาผมจะขีบออกเนี่ยมันมันอ่อนขีบหลังทิ้งหน่อย
อ้าวพี่วรบมีเพื่อนแล้วนะ ใบแตกเยอะมากมหาศาลจนกิ่งเนี่ยจะถึงพื้นเนี่ย
ครับมันมันน้ำหนักเยอะไงใบน้ำหนักเยอะใบมาก
เหรอ
ใบมันมาแล้วมามามากเกินเนี่ยมาขนาดนี้แหละมา
อยากให้ เอฟ ซี ดูหูข้างอะไรเนี่ยเขาเรียกหูข้างเนี่ยอะ
ครับรัดหมดแหละ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยมันแตกออกมาอย่างนี้นะ
แตกหมด
อันนี้ยอดอยู่นี่นะ
ครับ
ยอดอยู่นี่อันนี้หูข้างนี่
อ่า
หูข้างนี่ชุดที่สองแล้วนะ
นี่ไง เนี่ยเนี่ยออกข้างหมดเลย
เนี่ยออกข้าง
ใช่เอาข้างหมดเลยเนี่ย
มันเลยมันเลยแบบหนามากชุดใบหนามาก
นี่ยาวเฟ้ยเลยออกข้างยาวเฟ้ยเลย
โห
ออกข้างยาวเฟ้ย
อันนี้เขาเรียกหูแตก
ใช่ออกมายาวอย่างนี้เลยออกมายาวเฟ้ยเลยใบ
อันนี้หูแตก อ่ะ พี่บรรจง เราสรุปนิดนึงให้ เอฟ ซี ก็คือที่เราใส่ปุ๋ยทำใบเนี่ย
ครับ
ช่วงก่อนตัดหมดสิบวันเพราะหนึ่งเราอยากได้ใบที่เร็วขึ้น
ใช่ฮะเตรียมใบต้นเตรียมต้นก่อนเขาไงเรา
เตรียมต้นให้ให้ให้เร็ว
ใช่
วัตถุประสงค์ก็คือถ้าสมมุติว่าความพร้อมต้นเร็ว
ใช่
เราจะทำสารได้เร็ว
ได้เร็วฮะทำรอบได้เร็วกว่า
ได้ขายเร็ว
ใช่
ได้เงิน
ถูกต้องฮะได้ราคาแพงขึ้น <laughs> สำคัญที่สุดคือต้องเนี่ย
สำคัญตรงนี้นะ
ใช่
ทีนี้อ่ะปุ๋ยเรารู้แล้ว
ใช่ฮะ
ต้นขนาดอ่าเก้าปีเข้าปีที่สิบเนี่ยพี่ใส่กิโลครึ่ง
ใช่ฮะ
บางคนใส่ครึ่งกิโลก็อาจจะไม่ได้เห็นความทะลักทลายแบบพี่
มัน ไม่ไม่มันน้อยไปไง
มันจะเปลืองไปไหมพี่หรือยังไงหรือก็ประหยัดเงินหรือว่าไง
คือ มัน
กิโลครึ่งมันแพงไหมพี่อ่ะ
ก็กิโลมันตกกิโลอะไรผมใส่ต้นที่ให้ลุงเมย์ใส่ตกต้นสี่สิบบาทอ่ะสองกิโลให้หลานใส่อ่ะ
อ๋อก็ไม่แพง
ไม่แพงอ่ะก็ของผมเนี่ยมันใส่มาบ่อยไง
กิโลละยี่สิบกว่าบาท
ใช่
ง่ายๆเลยทั้งปีก็ใส่ไม่ถึงร้อยบาทนะ เอฟซี
ไม่ถึงอ่ะไม่ถึง
ทั้งปีนะพูดถึงทั้งปี
ครับทั้งปีคือสามรอบไง
ใส่ปุ๋ยทำใบไม่ถึงร้อยบาทอ่ะโอเคแล้วก็ใบมาแบบนี้อันนี้ของพี่มองว่ามันตอบโจทย์
ใช่ฮะ ใช่ครับ
อืม
คือเมื่อเราแต่เราก็ต้องมีอาหารทางใบด้วยตัวไอไนกระโทแพนด้วย
อ่ะปุ๋ยก็คือเราจะใส่อ่ะใส่ไปแล้วสองเราจะใส่ครั้งหนึ่ง
ใช่ ใช่ฮะ
สิริรวมสี่กิโลครึ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็ทางใบตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มดูแลก่อนตัดทำอะไรมาบ้างพี่
ทุกอย่าง ผมก็ฉีดไอไนกระโทแพนเนี่ยตอน
อาร์ ไอ ไนน์ โทแพน
ใช่ตอนแรกผมใส่สองร้อยมาตอนนี้ถอยเลยร้อยเดียวละร้อยสี่ต่อน้ำสองร้อยลิตรแล้ว
ฉีดเพื่ออะไรก่อนพี่
คือสมมติว่า
อืม
ของเขามีอาหารทานอาหารรองเยอะไหมเหมือนว่ามีอาหารหลายอย่างในตัว
ไอไนน์จะมีอาหารรวมอยู่เยอะแล้วก็บวกอะมิโน
ใช่ ใช่ฮะ ใช่ฮะ
อ่ะ
แล้วโทแพนก็มันน่ะมันตอนหน้าร้อนไงมันก็สะท้อนความร้อนได้แล้วเชื้อราก็ไม่กลัวป้องกันเชื้อราได้
เทอร์โบแพนเนี่ยเขาจะเป็นตัวเสริมแกร่ง
ใช่ฮะ
เขาจะทำให้ยอดอ่อนมาใบใหญ่แล้วก็สามารถทนต่อสภาพอากาศที่มันร้อนแรงได้โดยที่ใบไม่ตกไม่เฉาแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเขาป้องกันเชื้อรา
ใช่ฮะคือหน้านี้ต้องขีดที่สุดคือหน้าหน้าฝนนะเชื้อราเกิดง่ายแต่ของเรามันมีมันเราปรับ พี เอช แล้วปรับโครงสร้างดินใหม่เนี่ยเชื้อราไม่มี
คือเชื้อราทางดินเราสบายใจแล้ว
ใช่ฮะ
เพราะ พี เอช คือเราค่อนข้างให้ความสำคัญเรื่องดินนะ
ใช่
คณะเราเนี่ย
ใช่ฮะ
เราก็จะมีการตรวจการวัดอะไรตลอดแล้วก็ส่วนทางใบที่หรือหรือการที่ว่าเชื้อราจะเข้าทางกิ่งทางก้านเจอไหมของพี่
ไม่มีครับตอนตอนก่อนที่เราไม่เคยทำของของบริษัทซันซันโฮไหม
ซันโฮอ่าตามแนวทางอ่ะ
เออ ใช่ฮะมันก็มีพวกไอ้ฟูเทเรียม
ฟิวซาเรียม
อ่าแล้วก็ราสีชมพู
ดาสีชมพู
เกาะตามกิ่ง
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวนี้ไม่มี
ดูดกิ่งแห้งนะพวกนั้นนะ
ใช่ฮะมันกินจะเกาะกิ่งกินเลย
อ่า
อ่าเดี๋ยวนี้มีไม่โดนไม่มีเลยเมื่อก่อนมี
แล้วผมเห็นว่าพวกลาสาหร่ายลาปุยฝ้ายอะไรก็ไม่ค่อยเจอแปลงพี่
ไม่มีฮะไม่มีถ้าปูฟ้าจะเกาะขาวๆเป็นฝุ่นมาเลย
เป็นฟูๆหน่อยนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็สักพักจะเป็นสีส้มๆน้ำตาลและแก่ๆ
ใช่ใช่ใช่ฮะ ใช่ มามาใช่ใช่ฮะใช่โทรโพแพนไม่มีเลยไม่เจอเลย
ไม่เจอ คือมันสะอาดมาก เอฟ ซี
ใช่ฮะใบกิ่ง
ไม่ใช่สะอาดเพราะว่าฝนตกนะ
ไม่ไม่ไม่ใช่
คือมันสะอาดตั้งแต่ตอนเราตัดลูกจำได้ไหม
ใช่ครับต้นสะอาดขาวสวย
ที่พอคนมาดูโอ้โหทำไมใบแบบเขียวดำขนาดนี้
ใช่ครับ
อืม
เนี่ยเราดูตอนก่อนจะทำสารใบจะอั้นจะเขียวเข้มตลอดเลยไม่มีแบบนี้นะ
อืม
คือก็อาหารเขาหยุดชะงักแล้วมันจะไม่ออกใบอ่อน
มันจะมันจะดำมืดเลยตอนที่ยังมีมีลูกอ่ะ
ใช่มัน ใช่ฮะมันจะสมมติว่าเราเราสะสมอาหารเนี่ย เราฉีดสารมันจะเบรกการเจริญเติบโตมันจะไม่รัดละไม่รัด
อืม
มันจะอั้นอาหารตลอด
อืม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 
เตรียมอาหารเต็มใบคือเราให้อาหารทั้งใบมาเงี้ย
เนี่ย
อาหารเขาจะเต็มตลอดเลย
เรายืนต้นนี้มั่งพี่ให้กล้องเขาแพนต้นนี้หน่อย
ได้ฮะนี่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ